โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับยุ้ยราตรีค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณใช้สมาร์ทโฟน 4G อยู่ใช่ไหมคะ อีกไม่นานเราคงได้ใช้ 5G กันแล้วนะคะ วันนี้จะมาชวนคุยชวนฟังในเรื่องของ 5G กันนะคะ ว่า 5G มันคืออะไร และในอนาคตอันใกล้ ที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากเนี่ย เทคโนโลยีสื่อสารไร้สายน้องใหม่ตัวนี้ จะมีประโยชน์กับเรามากน้อยแค่ไหน วันนี้เรามาฟังกันนะคะ 5G คืออะไร 5G เป็นเจเนอเรชันใหม่ของเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สาย ที่จะมาแทนที่ระบบ 4G ที่เรากำลังใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ 5G มันจะไม่จำกัดแค่มือถือเท่านั้น แต่จะรวมไปถึงอุปกรณ์ทุกชนิดที่เชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ หรืออีกชื่อหนึ่งว่า Internet of Things IoT ตัวอย่างเช่น สมาร์ทโฟน Smart Infrastructure Smart City Smart Car ตามคอนเซ็ปต์ของ 5G ก็คือ Anything that can be connect will be connect อะไรที่สามารถเชื่อมต่อได้ ก็จะถูกเชื่อมต่อด้วยระบบอินเทอร์เน็ต แต่เพื่อให้มีประสิทธิภาพการทำงานสูงสุด และอะไรที่ต้องการแสดงผลเรียลไทม์จึงจำเป็นต้องมีความรวดเร็วในการรับส่งข้อมูล เช่น การศึกษา การขนส่ง การแพทย์ และก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ นั่นก็คือ 5G ที่เราพอทราบคอนเซ็ปต์กว้างๆไปก่อนนะคะ นี่เรามาดูวิวัฒนาการของ 5G ตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเลยก็คือยุคแรกที่เป็น 1G นะคะ ถ้าเป็น 1G ก็คือเป็นการพูดคุยกันด้วยเสียงผ่านมือถือระบบอนาล็อก ต่อมา เราก็เริ่มมีการส่งข้อความ MMS หากันได้ นั่นก็คือเข้าสู่ยุคของ 2G แล้วค่ะจนกระทั่งถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกจุดหนึ่ง เมื่อเข้าสู่ยุค 3G เป็นจุดที่เราสามารถเชื่อมต่อและเล่นอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือได้ด้วยความเร็วที่สูงขึ้น ซึ่งความเร็วจะอยู่ระหว่าง 220 กิโลบิต per second จนถึง 42.2 เมกะบิต per second และมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็เข้าสู่ยุค 4G ซึ่งเราจะสามารถดูภาพ ฟังเสียง หรือดูหนังออนไลน์ ด้วยความเร็วที่หลากหลายระดับให้เราเลือกใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็น 4G LTE ด้วยความเร็วถึง 100 เมกะบิต per second เลยนะคะ หรือ 4G LTE Advanced ด้วยความเร็วถึง 1 กิกะบิต per second ทีเดียว ตอนนี้คุณพร้อมหรือยังคะ ที่จะก้าวเข้าสู่ยุคของ 5G ซึ่งจริงๆ ตอนนี้ก็มีการเปิดประมูลไปแล้วนะคะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ 2563 แล้วก็เริ่มมีการทดลองใช้บ้างแล้ว แต่ยังไม่ได้ใช้ในเชิงพาณิชย์จริงนะคะ แล้วถ้าจะมาเปรียบเทียบระหว่าง 5G กับ 4G เนี่ย มันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน เรามาดูนะคะว่าความแตกต่างจะมีอยู่หมด 5 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่ 1 ตอบสนองที่ไวขึ้น 5G สามารถจะสั่งงานควบคุมสิ่งต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว เรียกว่าแทบจะทันทีเลยก็ได้นะคะ เนื่องจากมีความหน่วงที่ต่ำ ตอบสนองได้ไวถึง 1 ส่วนพันวินาที เอาเป็นว่าเร็วมากๆแล้วกันนะคะ เรื่องที่ 2 รองรับการรับส่งข้อมูลได้มากกว่า เดิมทีถ้าเป็น 4G ก็จะสามารถรับส่งข้อมูลได้ประมาณ 7.2 เอ็กซไบต์ต่อเดือน แต่ถ้า 5G แล้วก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 7 เท่า หรือประมาณ 50 เอ็กซไบต์ต่อเดือน เรื่องที่ 3 เร็วแรงกว่าเดิม 5G จะมีความเร็วมากกว่า 4G ถึง 20 เท่าเลยนะคะ ซึ่งจะเร็วมากพอที่จะดูวิดีโอ 8K ออนไลน์แบบ 3 มิติ หรือดาวน์โหลดภาพยนตร์ 3 มิติ เพียงแค่ 6 วินาทีเท่านั้น เรื่องที่ 4 ความถี่ให้เลือกใช้มากกว่า 5G จะสามารถใช้งานคลื่นความถี่ได้จนถึง 30 กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งเป็นความถี่ย่านใหม่ที่ไม่เคยมีการใช้งานมาก่อน และเรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องที่ 5 รองรับการใช้งานที่มากกว่า 5G จะรองรับจำนวนผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นถึง 10 เท่า จากที่สามารถรับคนได้ราว 100,000 คนต่อพื้นที่ 1 ตารางกิโลเมตร ต่อไปก็จะกลายเป็น 1 ล้านคนต่อพื้นที่ใน 1 ตารางกิโลเมตรนะคะ นั่นก็คือข้อเปรียบเทียบระหว่าง 5G กับ 4G จะเห็นได้ว่าเร็วกว่า แรงกว่า ทำงานได้ไวกว่า ดาวน์โหลดได้ดีกว่า การใช้งานดูจะดีกว่าในทุกรูปแบบเลยนะคะ เรามาดูประโยชน์ของ 5G บ้างนะคะ คุณสมบัติเด่นๆที่เห็นได้ชัดของ 5G ก็คือ คุณภาพของการรับชมวิดีโอ หรือการเล่นเกมออนไลน์นะคะ จะช่วยให้คนใช้งานสัมผัสกับคุณภาพของความคมชัด ความเร็วที่เทียบเท่ากับการใช้งานผ่านโครงข่ายใยแก้วนำแสง หรือไฟเบอร์ออปติกทีเดียวนะคะ สามารถที่จะทำงานและเข้าถึงข้อมูลทุกอย่างที่อยู่บนคลาวด์ไม่ว่าจะเป็นภาพ เป็นวิดีโอ แบบเรียลไทม์ก็คือแบบทันทีนะคะ รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีให้มีความเร็วในการดาวน์โหลดและอัปโหลดที่สูงกว่าเทคโนโลยี 4G อีกด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องแรกที่เราเห็นให้ชัดๆก็คือคุณภาพของการรับชมหรือการเล่นเกมนะคะ มาดูเรื่องที่2นะคะ ที่เป็นประโยชน์ของ 5G ก็คือ 5G นั้นเป็นเทคโนโลยีที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการเชื่อมต่อจำนวนมากๆผ่านอินเทอร์เน็ต หรือเรียกง่ายๆอันนี้ก็คือคำว่า Internet of Things IoT ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไร้คนขับ การผ่าตัดได้จากระยะไกล หุ่นยนต์ในโรงงาน ทั้งหมดที่กล่าวมาก็จะเห็นว่าเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ที่มีความเร็วมากกว่าเทคโนโลยี 4G เกินกว่า 10 เท่า นอกจากนี้แล้วยังสามารถที่จะช่วยให้เกิดการใช้งาน AR และ VR ในกิจกรรมต่างๆ คล้ายๆกับโลกเสมือนจริงนะคะให้เห็นภาพของการจำลองได้รวดเร็วขึ้น จริงๆปัจจุบันนี้ก็สามารถใช้ AR แล้วก็ VR ได้นะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะช้า มันยังดูไม่ค่อย smooth แล้วก็ไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่ แต่พอเข้าสู่ 5G เมื่อไหร่เขาก็บอกว่าความเร็วของมันจะทำให้เราใช้งานทั้ง AR และ VR ได้อย่างเสมือนจริงมากขึ้น ซึ่งเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับเรื่องของการสำรวจภาคสนาม การสาธารณสุขทางไกล ความบันเทิง หรือเป็นท่อส่งข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อใช้ในการส่งกัน เพื่อใช้ในการเข้าถึงการใช้งานของ Cloud Computing 5G ก็จะช่วยพัฒนาศักยภาพของระบบการค้าปลีก การซื้อของออนไลน์ การใช้งานต่างๆของออฟฟิศอัจฉริยะ หรือ Smart Office และก็จะนำไปสู่ระบบเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ในอนาคต คำถามถัดมาก็คือ และสมาร์ทโฟน 4G ปัจจุบันเนี้ยสามารถรองรับการใช้งาน 5G ได้ไหม โมเด็มรับสัญญาณอาจไม่รองรับคลื่นความเร็วสูง ถึงรองรับแต่ก็อาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะไม่ถูกพัฒนามาเพื่อการใช้งาน 5G โดยเฉพาะ นั่นแสดงว่าถ้าเราต้องการจะใช้งาน 5G เราก็จำเป็นต้องซื้อสมาร์ทโฟนที่รองรับการใช้งานมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ คำตอบก็คือ สมาร์ทโฟน 4G จะไม่สามารถใช้งาน 5G ได้ค่ะ แต่ถ้าเราใช้งาน 5G ในอนาคตอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย 5G มันมีอันตรายกับเราไหม คำว่าอันตรายที่เราพูดถึงนี้ เราจะพูดถึงในแง่ของสุขภาพทางกายภาพ และอวัยวะภายในร่างกาย ณ ขณะนี้คลื่น 5G ที่ใช้กันอยู่ทั่วโลกจะเป็นคลื่นกำลังต่ำ คลื่นกำลังต่ำนี้จะไม่ได้มีผลต่อร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นสมอง ประสาท รังสี นั่นคือณปัจจุบันนี้นะคะ แต่ในอนาคตเราต้องติดตามกันอีกทีนะคะว่าถ้าเกิดเป็นคลื่นกำลังสูงที่ใครหลายคนคาดว่าจะใช้งานนั้น เขาจะมีมาตรการอย่างไรเพื่อป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพ ดังนั้นคำตอบของคำว่า 5G มีอันตรายหรือไม่ ก็คือณขณะนี้ สรุปได้ว่าณตอนนี้ยังไม่มีผลกระทบใดๆ นั่นก็คือเรื่องราวที่เรานำมาชวนคุยกันนะคะ เกี่ยวกับ 5G และทำให้เรามีความเข้าใจว่า 5G คืออะไร มีประโยชน์อย่างไร และอนาคตอันใกล้เทคโนโลยีสื่อสารไร้สายนี้ ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้า อีกไม่นานประเทศไทยเราก็ได้ใช้กันแน่นอนนะคะ อาจจะประมาณสัก 1-2 ปีข้างหน้า และข่าว 5G ยังไม่ทันจะเก่าเลยนะคะ ก็มีข่าวมาว่า 6G กำลังมาแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกัน สวัสดีค่ะ